เรื่องดาวเกี้ยวเดือนนะครับมาฝากทุกๆคนกันครับผม ยามเดือนลอยเด่นอยู่บนนภา อ้างว้างอุราอ่อนล้าเดียวดาย เพลอเพียงพริบตากลับมีประกาย จากดาวพรางพรายที่อยู่แสนไกล ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม ยามดาวลอยเด่นอยู่เคียงข้างเดือน ส่งแสงไม่เยือนให้เดือนหวั่นไหว แต่ดาวและเดือนห่างกันห่างไกล กลัวรักปักใจคิดไปข้างเดียว โอ้อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำลังรักเธอทั้งหัวใจ อยากขอวอนดาวได้ไหม อยากขอให้ดาวคู่เดือน ยามดาวลอยเด่นอยู่เคียงข้างกัน กลัวรักจะช้ำหากฝันเกินเอื้อม ฝันไปทุกคืนว่าดาวเกี่ยวเดือนตื่นมาฉันกลัวฝันจะเลือนไป อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำลังรักเธอทั้งหัวใจ อยากขอวอนดาวได้ไหม อยากขอให้ดาวคู่เดือนกระพริบกระพริบระยิบระยับอย่าดับอย่าลับอย่าจากกัน กระพริบกระพริบให้ฉันได้ชิดได้อยู่เคียงคู่นิรันดร์ โอ้ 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 อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำลังรักเธอทั้งหัวใจ อยากรู้ควรทำอย่างไร รักเธอ อยากรู้จริงอยากรู้ใจ จะขอวอนเธอได้ไหม อยากขอให้เราคู่กัน ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นะครับก็วันนี้นะครับผมรอน ภัทรภณโตอุ่นนะครับรอน AF5 นะครับเพลงที่จบลงไปชื่อเพลงดาวเกี้ยวเดือนนะครับซึ่งประกอบละครดาวเกี้ยวเดือนซึ่งเพิ่งอวสานไปนะครับหวังว่าทุกคนจะจำได้นะครับแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องของงานบริจาคโลหิตหน่อยนะครับก็จริงๆแล้วนะครับบริษัท True Fantasia นะครับหรือว่าพวกเราชาว เอ เอฟ เนี่ยมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมนะครับกับการบริจาคโลหิตทุกๆปีเลยนะครับของทางสภากาชาดไทยรวมถึงปีนี้ด้วยนะครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเยาวชนทุกคนนะครับตามโครงการเลยนะครับ Club ยี่สิบห้า นะครับมาร่วมกันบริจาคโลหิตกันให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมทุกคนอาจจะคิดว่าการบริจาคโลหิตเนี่ยมันเฮ้ยมีคนอื่นบริจาคเยอะเยอะแยะแล้วนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าเพราะว่าทุกคนคิดแบบนี้แหละครับคิดเหมือนกันหมดเลยไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับการบริจาคโลหิตสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้คนป่วยหนึ่งคนเนี่ย บางเคสครับใช้เลือดนะครับต่อหนึ่งเคสเนี่ย สองร้อยกว่า unit เลยทีเดียวนะครับหนึ่ง unit เนี่ยคือเลือดหนึ่งคนในการบริจาคหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ประชาชนชาวไทยลองนึกดูว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนที่ป่วยเนี่ยที่ต้องการใช้โลหิตนะครับยังมีอีกเยอะยังไงก็อยากจะให้ช่วยกันบอกต่อนะครับแล้วก็ช่วยกันบริจาคโลหิตนะครับนอกจากจะได้เป็นการทำบุญแล้วเนี่ยยังเป็นการทำให้สุขภาพดีด้วยเป็นการฟอกเลือดนะครับยังไงก็ฝากให้บอกต่อกันเรื่องการบริจาคโลหิตไว้ด้วยนะครับแต่วันที่สำคัญครับ True Fantasia นะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะตอนนี้เขากำลังแบบว่าเพลงเขากำลังฮิตมากโสดกระปิดกระปอยรู้จักหรือเปล่า อ่านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องปออันนบด้วยครับ